คงไม่แปลก หากเราจะเห็นภาพของนักท่องเที่ยวที่กำลังเลือกซื้อของกิน และขบเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ในปาก ผู้คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมายังเยาวราช ต่างมาด้วยความหวังที่จะได้ลิ้มลองของอร่อย มีทั้งขาจร ขาประจำ รวมถึงคนที่เคยมาเป็นครั้งแรก
นี่ค่ะ หยิบเลยค่ะแจ้ โอเคค่ะ หน้ามันจะเร็วกว่านี้หน่อย บอกเพนโอ้ยสองน้ำแข็งห้าก่อนเร็ว
เกี๊ยวด้านในเลยครับ ด้านหน้ามีตัวว่างครับ
กินบะหมี่เกี๊ยวแห้งค่ะ
บะหมี่ปูอ่ะ
ก็บะหมี่เกี๊ยวน้ำนี่แหละครับ
ถ้ามาเยาวราชก็จะมามาทานนี้ค่ะ ข้าวหมูแดง ก็มันอร่อย
บะหมี่เกี๊ยวแห้งค่ะ ซึ่งจะมีน้ำซุปแถมหนึ่งถ้วยค่ะ <laughs> เยอะสุดวันเสาร์ วันเสาร์นี่สุดยอดมากเลย จะเหมือนกับคนต่างถิ่น ไม่ว่าจะเป็นคนต่างจังหวัด หรือว่าคนที่แบบไม่ได้คนใน area แถวเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นแบบจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะต้องกินลูกค้าประจำที่เขาบ้านพักอยู่แถวนี้อยู่แถวเวิ้งอยู่แถวพาหุรัด
บะหมี่เกี๊ยวกุ้งจ้าอร่อยอร่อยค่ะที่นั่งอยู่สบัดจ้า
เรื่องของกินกับเยาวราชพี่ว่ามันเป็นเสน่ห์ที่คู่กันนะ เพราะว่าอย่างคนต่างชาติที่มาเนี่ยถามว่าเขามาทำอะไรที่เยาวราช นอกจากหมูหยองก็คืออาหารการกินไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือว่าร้านริมบาทวิถีอย่างนี้ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้
ร้อยหกสิบนะคะค่ะขอบคุณค่ะทอนสี่สิบนะคะ ขอบคุณนะคะที่ร้านอยู่ทุกวันจันทร์นะคะขอบคุณค่ะ
ก๋วยจั๊บพี่จะแนะนำหน้าโรงหนัง ของอาเฮียอ้วนเนี่ยค่ะ
ร้านอ้วนโภชนาค่ะ อยู่หน้าโรงหนังไชน่าทาวน์รามาขายประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะ
หมูอย่างเดียวเลยแล้วก็หมูกระเพาะเลย
อยู่ครับไม่มีที่นั่งเลยเนี่ยยังไม่ได้สั่งเลยเมื่อกี้เขาถามแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
ก๋วยจั๊บหมูกรอบล้วนก๋วยจั๊บรวม
รวมหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
มีย่างเส้นมาถูกสี
ชนะเลย
ก็เป็นรุ่นที่สองค่ะ รุ่นที่สองก่อนหน้านี้ก็คือเอ่อเป็นอากงก็มาจากสัวเถาก๋วยจั๊บของเราจะมีใส่ปลาตั้งโกเป็นสูตรของเราเออก๋วยจั๊บใส่ปลาตั้งโกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ จะมีหมูกรอบ ที่กรอบอร่อย
ชอบหมูกรอบค่ะ
ชอบหมูกรอบแล้วกัน
หมูกรอบกรอบนอกนุ่มในอร่อยดีค่ะ
แล้วก็จะมีซุปที่เผ็ดร้อน จากกระดูกหมูและพริกไทย
ก็อร่อยดีพริกไทยเยอะดี
อันนี้เขาเขาเข้มดี
Uh, roll noodle with soup. Uh, it's uh, pork lungs and pepper pepper soup.
คิดว่าน่าจะอิ่มอยู่ครับเพราะเยอะมากปริมาณเยอะมากครับ
อร่อยมากเลยค่ะ หาที่ไหนกินไม่ได้ค่ะแบบเนี้ยต้องมาที่นี่
ใช่ค่ะไปกินเต้าถึงกินเฉาก๊วยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นขนมหวานตอนนี้พี่ recommend เลย Sweet Time พี่กินทุกคืนจนน้ำหนักขึ้นมากขึ้นอย่างแรงเลยตอนนี้หน้าอิ่มเอิบมาก
สั่ง เต้าถึงนมสดไปค่ะ
บัวลอยน้ำขิงครับ
บัวลอยน้ำขิงค่ะ
เห็นเขาดังสาคูแคนตาลูป
ก็ขายหลายอย่างครับ เป็นพวกของหวานมีตั้งแต่รังนก เต้าถึง แปะกล้วยนมสด สาคูแคนตาลูปบัวลอยงาดำน้ำขิงนะครับเฉาก๊วยเต้าหวยมีมีทุกอย่าง
ครั้งแรกค่ะ
ประจำค่ะ
นานๆมาทีครับ
ชอบค่ะ อร่อย หวานหวานเย็นๆ อร่อยดีค่ะ ก็อร่อยดีค่ะเฉาก๊วยอร่อยมากค่ะ
ไม่ค่ะขาดนมเย็นนะคะ
บ้านทานนี่ได้นะคะ
โต๊ะว่างนั่งได้นะคะปุกเกียวเฉาก๊วยเต้าหวยเต้าถึงจ้า
ก็ขายมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ รุ่นผมเป็นรุ่นที่ สาม ต่อจากพี่สาวอีกทีหนึ่ง ฮะตอนแรกไม่ได้ชื่อ Sweet Time นี่เพิ่งมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาประมาณ ห้าหก ปีละก่อนหน้านี้ชื่อร้านขนมหวานไชน่าทาวน์ มันดูธรรมดาไปนิดนึงเราก็เลยเปลี่ยนให้มันแปลกหน่อยให้มันวัยรุ่นนิดนึง
น้ำด้วยกันเนี่ยเออหนึ่งในหนึ่งใน
ไม่นานค่ะมาถึงได้เลย
อันนี้ตั้งใจมากินค่ะปกติก็จะสั่งแต่ตัวนี้อยู่แล้ว
ปกติก็มากินบ้างคนเยอะมากเลยครับ
เห็นเพื่อนๆเขามานะเขาก็มารอกันสี่สิบนาที สี่สิบนาทีรอที่จะนั่งอะค่ะ
บัวลอยนมสดแปะกล้วยนมสดนะครับแล้วก็สาคูแคนตาลูป เพราะว่าลูกค้าบอกว่านมที่ร้านมันหอม
หากมองในมุมของคนภายนอกหรือคนทั่วไปเยาวราชคงเป็นที่สำหรับฝากท้องของนักท่องเที่ยวในยามค่ำคืน สวรรค์ของนักชิม สวรรค์ของคนนอนดึก แต่หากมองในอีกมุมหนึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนดั่งหน้าที่ภาระของพ่อค้าแม่ค้าในย่านเยาวราชที่จะต้องบริการลูกค้านักท่องเที่ยวฝูงชนที่หลั่งไหลเข้ามาในแต่ละคืนมิให้ขาดตกบกพร่อง
เพิ่งรู้ว่าขายของกินเหนื่อยมาก <laughs> ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตอนทำงานที่ออฟฟิศที่สีลมเสร็จจะต้องมากินแถวเนี้ย เริ่มขายที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าปลายปีนี้ครบ สิบหก ปีเต็มนะคะเออเราก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นยังไงพอลงมาขายของกินเองแล้วจะได้รู้ว่าโอ้ทำไมคนขายบางครั้งเขามีเวอร์ชันหน้าบึ้งเนาะอ๋อเขาขายดีแล้วเขาทำไม่ออกเขาจะต้องมีอารมณ์นั้นบ้าง อยากให้ลูกค้าได้รีบๆกินกันรีบๆทานกันแต่ทำไม่ออกงานที่มันทำไม่ออกเนี่ยเขาก็เข้าใจความรู้สึกและอย่างหนึ่งหน้าเตามันเป็นอะไรที่ร้อนมากด้วย ถ้าใครขึ้นไปยืนสัก ชั่วโมงเดียวเหมือนเข้าซาวน่าเลยพี่เหมือนรู้สึกว่าเราไปซาวน่ามาอย่างนั้นเลยอะค่ะร้อนอย่างแรงเลย
เปิดหกโมงเย็น ถึงตีสามวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกวัน ก็เดี๋ยวนี้คนต่างชาติก็เข้ามาทานของที่เมืองไทยเราเยอะร้านร้านก๋วยจั๊บ ของเราเยอะมากขึ้น ค่ะมีทั้งฮ่องกงมีทั้งคนจีน ทั้ง ฝรั่ง เข้ามา
เริ่มแรกเนี่ยเราขายแต่บัวลอยน้ำขิง แล้วก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆครับตามกาลเวลา <laughs> ตามลูกค้าบางทีลูกค้าก็มาถาม แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะฮะครับ ก็คือตั้งแต่ก่อนที่ร้านทองจะเป็นร้านทองแต่ก่อนเป็นโรงน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยจนทุบทิ้งโรงแรมยังไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนรถก็ยังไม่ไม่เยอะขนาดนี้ <laughs> แต่ก่อนจะมีแค่คนจีนเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เริ่มมากินกันละแต่ก่อนฝรั่งไม่ไม่กล้ากิน
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนจึงเปรียบเสมือนดวงไฟที่คอยส่องสว่างและทำให้เยาวราชมีชีวิตชีวาดังที่เห็น แต่กว่าจะมาเป็นเยาวราชถนนที่ไม่เคยหลับไหล ทุกๆคนจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนจะส่องสว่างได้ดังเช่นทุกวันนี้